การลงทุนช่วยในการวางแผนการเงินได้ยอดเยี่ยมมากๆ ย้ำนะคะ ยอดเยี่ยม แต่การวางแผนการลงทุนจะมีความเสี่ยงเรื่องสถานการณ์ที่เราไปลง หรือสินทรัพย์ที่เราไปลงกระทบทำให้ด้อยค่าลงหรือเงินมันน้อยกว่าเงินต้นนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือหาวิธีการจะทำยังไงลดความเสี่ยงเหล่านั้น อันนี้ลูกหมูย้ำนะคะ การลงทุนเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับการวางแผนการเงินมาก เพราะว่าปัจจุบันถ้าเงินเฟ้อไปเจ็ดเนี่ยค่ะข้าวของมันจะแพงขึ้นนะคะ เงินที่เตรียมไว้ หมื่นห้าพัน มันอาจจะกลายเป็น หมื่นแปดพัน ในอนาคตที่ต้องใช้เอาแล้วทำยังไงล่ะคะ เงินที่เราเก็บไว้เดือนละร้อยเดือนละร้อยมันยังเหมือนเดิม ฉะนั้นเราเอาไปลงทุนให้มันไปร้อยเจ็ดร้อยแปดได้ไหมเพื่อจะไปสอดคล้องหรือไปชนะเงินเฟ้อหรือข้าวของที่แพงขึ้น อันนี้คือโจทย์แรก โจทย์ที่สองเนี่ยนะคะ นอกจากชนะเงินเฟ้อแล้วมันต้องมีผลตอบแทนที่โตขึ้นเพื่อเราเป็นคนชนชั้นกลางนะส่วนใหญ่นะคะ เราไม่มีมรดกมา ฉะนั้นเงินมันต้องพอเหลือเก็บเหลือใช้ งั้นเงินที่ลงทุนมันก็ย่อมจะต้องสูงกว่าเงินเฟ้อผลตอบแทนนะคะ ฉะนั้นการลงทุนมันก็เลยมีความเสี่ยง ฉะนั้นสิ่งที่คุณจะแก้ได้ก็คืออาจจะทำเรื่อง DCA คือค่อยๆ หยอดไปเรื่อยๆ ในสินทรัพย์ที่เรารู้จักไปเรื่อยๆ หรือไม่ทำ asset allocation ถ้าเรากลัวว่าเราเสี่ยงมากไม่ได้ เราก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันน้อยหน่อยนะคะ ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอมากหน่อยนะคะ มันก็จะทำให้พอร์ตของคุณก็ balance ได้ดีขึ้นนะคะ